ลูกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน ใหญ่ๆอวบๆ บักแตง ปลูกปีแรกยังได้จะมาดกคักดกแน่ โอ้ย เบิ่งได้ค่ะเพื่อน อวบๆเหมือนกันเลย ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลองทายดูว่าป้ายุสิไปหยังมื้อนี้ ได้กะต่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ได้อุปกรณ์ค่ะ ได้อุปกรณ์กับกะต่าน้อยค่ะมื้อนี้ ค่ะ แดดฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อน เบิ่งแน่ แดดจ้าในบ้านป้ายุเนาะค่ะเนาะ ป้ายุไปซื้อของมาค่ะเพื่อน ไปซื้อของมาแล้วบัดนี้ก็เลยสิมาเก็บแตงไปตำตัวค่ะเพื่อนๆ บัดนี้ ไปตำกินกับขนมเส้นละค่ะ อาหารหลักเนาะค่ะเพื่อน ส้มตำ ตำแตง <laughs> ขนมเส้น อาหารหลักของบ้านเฮาขาดบ่ได้ค่ะเพื่อน ค่ะ เผ็ดๆ ซะแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเก็บผักนำกันค่ะเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ เบิ่งพุ้นน่ะ ย่อยยำยางอยู่ค่ะเพื่อนๆ แตงป้ายุดกคักส่ำใด หน่อย ย่อยยำยาง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งเด้อค่ะเพื่อน พุ้นน่ะ ค่ะ เบิ่ง ลูกใหญ่อวบ <laughs> ค่ะเพื่อน ลูกใหญ่อวบอวบ โอ้ย แตงอีหยังซะมา ทั้งใหญ่ทั้งอวบแท้นี่ ค่ะ พุ้นน่ะค่ะเพื่อนๆ เก็บให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดอยากนั่นมาเอาเด้อน้องแน่ มันลูกใหญ่อีหลีเด้ค่ะเพื่อน มันพอกินหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ สิไปตำ เอ้ย เด็ดยาก ปวนค่ะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ ข้างล่างก็มีนี่ค่ะ น้องเคียดเดียว ไปอยู่เก็บไปแน่แล้วนี่ค่ะนี่ ค่ะ เบิ่งลูกนี่ยังยาวค่ะเพื่อน ใหญ่ยาวค่ะ น้องแน่ <laughs> แตงฝรั่ง <laughs> ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ยากเลย ป้ายุต้องเอาแนวตัดค่ะเพื่อน ค่ะ เบิ่งแน่ค่ะเพื่อน เบิ่ง แตงค่ะ แตงฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แตงกวาฝรั่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้ายุเก็บเนาะค่ะเนาะ ป้ายุตั้งกล้องก่อน เพราะว่าป้ายุอันบ่มี เพราะว่ามันต้องใส่อันกรรไกรตัดเนาะค่ะเนาะ เพียเคียหนึ่งค่ะเพื่อน นี่ก็ลูกบักใหญ่ ป๊าด มันยังลูกใหญ่อีหลีตัวนี้แหม เบิ่งแน่ค่ะเพื่อน เบิ่งพุ้น เคียนี่ย่อยยำยาง มีแต่ลูกใหญ่ๆอยู่นี่ ดกกะดก โอ้ยตาย แล้วมาดกคักแท้นี่ ค่ะ เบิ่ง ค่ะ พุ้นน่ะ ข้างล่างอีก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวป้ายุเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ ตั้งกล้องก่อน ล่ะค่ะ ลูกใหญ่อีหลีเด้ค่ะเพื่อน เบิ่งแหน่ <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ ว้าย ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้น ค่ะ เบิ่งเคียนี่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ เคียนี่ก็ดกหลายอีหลี นี่ค่ะเพื่อน สูงๆ พุ้นเบิ่งแหน่ พุ้น ตั้งแต่ ไป ค่ะ เบิ่งแหน่ พุ้นล่ะค่ะเพื่อน มันดกคัก เบิ่งนะค่ะเพื่อน เบิ่ง ดกคักอีหลีเด้ค่ะ ค่ะ เบิ่ง ป้ายุสะออนแฮงค่ะเพื่อน <laughs> ค่ะ ปลูกแตงเทื่อแรก ดกคักดกแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆอวบๆ ไหมคะเพื่อน เบิ่งแหน่ เป็นไงค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ พุ้นล่ะข้างล่างอีก ย่อยย่ำ เบิ่งแหน่ข้างล่างอีก ย่อยย่ำยางอยู่ค่ะเพื่อน พุ้นน่ะ เบิ่งลูก พุ้นน่ะ ย่อยย่ำยางอีก เบิ่งแหน่ค่ะเพื่อน อันนี้เอาไว้ซะก่อนดอก บ่ทันได้เก็บดอกค่ะเพื่อน เดี๋ยวป้ายุสิตัดใบออกก่อนเนาะค่ะ โอ้ย อันนี้มันนั่นมันค่ะ ยอดมันหักลงมาเนาะค่ะเนาะ เคียนี่ก็พอเคียนี่ค่ะเพื่อน เห็นบ่คะเพื่อน เดี๋ยวป้ายุตัดนี่ออกก่อน สิเหลียวเห็นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะเพื่อน เบิ่งลูกนี่แฮงใหญ่คักค่ะเพื่อน เบิ่งลูกนี่แฮงใหญ่คักนะเพื่อน <laughs> เบิ่งพุ้นน่ะ ป๊าด สิกินแต่ตำบักแตงเลย เซิงเช้าเซิงแลงค่ะเพื่อน จั่งสิกินอันหมดเนาะค่ะเนาะ มันจั่งสิอันนั่นนะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ค่ะ โอ้ย มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ค่ะเพื่อน เอฟซี มาเอา มาเอาหมากแตงไปตำค่ะ มันหลายอีหลี แต่ลูกใหญ่ๆค่ะ แบ่งลูกไปกินแล้วนี่ค่ะนี่ แบ่งลูกชายลูกสาวไปกินแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันดกคัก เราไปอยู่กับลุงจอดสองคนอันหนึ่งเนาะ ลุงจอดแล้วก็บ่อันค่อยกินปานใดเห็นไหม นั่นแหละ มันก็เลยอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ภูมิใจ แต่ว่าก็นั่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน แต่ว่าอันมันก็บ่ สูงๆ มันก็บ่ออก มันก็เซานั่นล่ะค่ะ มันสินั่นแล้วเนาะ หมดเวลาของ หมดเวลาแล้วนะ โอ้ยค่ะ เบิ่งเนี่ย มันก็บ่ออกอีกแล้วล่ะค่ะเพื่อน สูงๆ เบิ่งยอดมัน ยอดมันสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ ยอดมันก็บ่ต่อ มันบ่อันนั้นอีกนะ มันก็สิเซาหยุดแค่ออกลูกแค่นี้ ค่ะ นี่ลูกหนึ่งเนาะค่ะ นี่ลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ลูกนี้ก็ แต่ว่าป้ายุเก็บได้หลายแล้ว ป้ายุสิเอาไว้สักก่อน เพราะว่าจะค่อยมาเก็บอีกเนาะค่ะ ค่ะ ป้ายุได้หลายอีหลีเด้ค่ะ เก็บบักแตงได้เต็มกระตาเลยค่ะเพื่อน ได้หลายคักอีหลี โอ้ย จะแม่นมันดกอันนั้นอีหลี มีแต่อัน มึงเนี่ย ลูกใหญ่ๆ เลยค่ะเพื่อน ใหญ่ๆ อวบๆ เบิ่ง บักแตง ปลูกปีแรกยังได้จะมาดกคักดกเนี่ย โอ้ย เบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อน อันปลูกบักแตงปีแรก เอ้ย ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ จะมาดกคักดกเนี่ย ทั้งยาว ทั้งใหญ่ ทั้งอวบนี่ค่ะ อ่อน โอ้ย กินกะบ่ทัน คักๆ ยังวะ พุ้นน่ะ มึงเนี่ย แตงไหมคะเพื่อน มันหน่วยใหญ่อีหลีเด้ค่ะเพื่อน พุ้น อวบๆ เหมือนกันเลย ค่ะ เดี๋ยวป้ายุสิเอาตะกร้าให้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อน ว่าป้ายุเก็บแตงได้หลายอีหลีค่ะเพื่อน ได้เต็มตะกร้าเลย เบิ่งแน่ค่ะเพื่อน พุ้นน่ะ เบิ่งค่ะเพื่อน ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่ มาเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลขี่รถมาเอานำป้ายุ เบิ่ง อยู่ต้นนี่ก็ยังหลายเด้อค่ะเพื่อน อันนี้เบิ่ง สิกินตั้งแต่อันหมากแตงละคือ ตำหมากแตงละคือ เช้าแลงน่ะนะ เช้าแลง เช้าแลงนะคะ เพื่อน มันจั่งสิอันหมดเนาะค่ะเนาะ ป้ายุบ่เคยปลูกหมากแตงอีหลีเด้ค่ะเพื่อน ปลูกครั้งแรกอีหลีเด้เนี่ย เบิ่ง มันเป็นความที่ภูมิใจอีหลีค่ะเพื่อน ภูมิใจที่ปลูกแล้วมันผลผลิตมันได้สมบูรณ์ไหม ได้เต็มร้อยเนี่ยนะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าป้ายุสิลองปลูกอีก เดี๋ยวสิลองปลูกอีกจักพันสองพันเนาะค่ะเนาะ มันสิมีหน่วยปอมๆ คือแตงกวาบ้านเฮาก็มีค่ะเพื่อน นี่ อันนี้เป็น สงสัยสิเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นไปจังซั่นเนาะค่ะ ป้ายุไปเบิ่งในยูทูบแหม ว่าพันธุ์หยังแหม เป็นพันธุ์แตงกวาพันธุ์ญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสิปลูกอีกค่ะ เดี๋ยวเอาแตงบ้านเฮามาปลูกนำ ลองเบิ่งว่าอยู่นี่มันสิเป็นจั่งใดแหม สิเอาแตงกวาบ้านเฮามาทดลองปลูกอยู่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวป้ายุกลับ ถ้าแม่นได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เอามาลองปลูกทดลองเบิ่งแหม ว่าอยู่เมืองนอกนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้แล้ว มาค่ะ ไปกินตำแตงนำป้ายุบัดนี้ <laughs> ค่ะ ถ้าชอบคลิปป้ายุกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ได้เด้อค่ะเพื่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย